Google TV New 2021 75X80J Google TV Sony Bravia ดีไซน์สวย สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Google TV นะครับ หรือว่า Android 10 ตัวพรีเมียมนะครับของ Sony ครับผม รุ่นนี้เป็นไซส์ 75 นิ้วนะครับ ราคาเปิดตัวมาที่ 54,990 บาท ซื้อผ่านหน้าร้านเราลดทันทีเลยเหลือเพียง 48,910 บาทนะครับ รุ่นนี้ได้เป็นตัว 4K HDR นะครับ ได้ Dolby Vision เสียงได้เป็น Dolby Atmos ครับผม สีได้เป็น Triluminos Pro สีได้เป็นสี 3 มิติเลยนะครับ ได้ 4KX Reality Pro ได้ Motion 4XR ที่ 200 Hz ได้ลำโพง X Balance Speaker และเป็นระบบปฏิบัติการ Google TV นะครับ สามารถใช้คำสั่งเสียง Google Assistant นะครับ control เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น Smart Home ได้ครับผม รุ่นนี้สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสีสันสวยสดมากกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ระบบปฏิบัติการ Google TV ปรับค่า UI นะครับ หน้า interface จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเร็วขึ้น แล้วก็เวลาเข้าติดตั้งแอปจะเข้าได้สะดวกสบาย รวดเร็วในการใช้งานนะครับ เลือกโหมดได้เลย โหมดบันเทิง โหมดเพลงและเสียงอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นวิธีการย้ายนะครับ ย้ายผังรายการที่เราดูบ่อยๆ ชมบ่อยๆ ก็สามารถเลื่อนขึ้นไปดูด้านบนได้นะครับ และในส่วนของอะไรที่เราไม่ค่อยได้ชมแล้วเราก็สามารถย้ายลงมาได้ หรือว่าถอนการติดตั้งออกไปได้เลยครับผม ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ การปรับค่า interface ครับผม ก็รุ่นนี้ก็สามารถลงแบบ APK ได้เหมือนเดิมครับผม โดยผ่าน TV Command ครับผม หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ และหากลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ